สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์สิชวนพี่น้องมาแกงฟักทองใส่หมูเนาะจ้ะ ฟักทองก็หั่นเป็นชิ้นตามที่เห็นเนาะจ้ะสำหรับเนื้อหมูก็เตรียมไว้แล้วเนาะจ้ะถ้ามีหมูสามชั้นก็สิแซ่บเนาะจ้ะอันนี้พิมพ์ใส่เป็นหมูสันในเนาะจ้ะ เปิดไฟตั้งหม้อแล้วพิมพ์ก็สิใส่พริกแกงลงไปสำหรับพริกแกงพิมพ์ก็ใส่เป็นพริกแกงตลาดเนาะจ้ะแต่ว่าพิมพ์ตำหอมกับ ตะไคร้ลงใส่นิดหน่อยนะจ๊ะ เอาพริกแกงลงไป ใส่ในหม้อนะจ๊ะ ผัดให้เขาหอมจ้ะ สำหรับพริกแกงก็ใส่ตามใจเฮาสิกินเนาะจ้ะมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ผัดให้เขาหอมดีจ้ะ หลังจากหลังจากผัดหอมดีแล้วก็หยอดน้ำลงไปจักหน่อยนะจ๊ะ เอาหมูที่เราเตรียมไว้ใส่ลงเลยจ้ะ หมูกะพิมพ์ก็สิหั่นตอนใหญ่แน่เนาะจ้ะแต่ว่าหั่นบางๆ ผัดให้หมูเข้ากับพริกแกงให้หอมดีจ้ะ ถ้าไผชอบน้ำมันก็เอาพริกแกงผัดใส่น้ำมันเนาะจ้ะ แต่มื้อนี้พิมพ์เฮ็ด แบบบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะจ้ะ หลังจากนั้นก็สิเอาน้ำล้างครก ใส่ลงเลยจ้ะ ปิดฝาหม้อไว้พิมพ์สิต้มไปประมาณสิบนาทีเนาะจ้ะให้เนื้อหมูเขาสุกดี หลังจากเราต้มแกงหมูสุกแล้วนะจ๊ะ พิมพ์ก็สิเอาใบบักกูดใส่ลงไปเนาะจ้ะถ้าบ่มักก็บ่ใส่เนาะจ้ะมื้อนี้พิมพ์บ่ฉีกเนาะจ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็บักอึที่เรามีอยู่เนาะจ้ะ ใส่ลงไป บักอึก็ขูดเอาไส้ออกแต่ว่าพิมพ์บ่ได้เอาเปลือกเขาออกนะจ๊ะ มื้อนี้บ่ได้เอาเปลือกออก ระหว่างนี้พิมพ์ก็สิปรุงรสเลยเนาะจ้ะ ใส่เกลือลงไปจักนิดนึงเนาะจ้ะ ประมาณปลายช้อนชา น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแซ่บนัว ใส่น้ำปลาร้าใบบักกูดหอมขึ้นมาทันทีจ้ะพี่น้อง ชูรสลงไปเนาะจ้ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยจ้ะ ทีนี้เราก็ซิมเบิ่งเนาะจ้ะว่าถูกใจเรายังจ้ะ อืม นัวแล้วจ้ะ แซ่บ เราก็สิปิดฝาหม้อไว้แกงต่อไปอีกจักพักเนาะจ้ะ ให้บักอึเขาเริ่มสุกจักหน่อยเนาะจ้ะ พิมพ์ก็แกงต่อไปประมาณสามสี่นาทีเนาะจ้ะ พิมพ์ก็สิเอาใบหอมใส่ลงเลย ใบหอมต่างแดนก็สิชิ้นใหญ่โคโมเคเมจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง หอมมากๆ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิใส่ใบผักอีตูหรือใบแมงลักเนาะจ้ะ ก็สิอยากเฉาแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ พิมพ์บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะ โดนๆได้ไปซื้อผักอีตูร้านไทยเนาะจ้ะ คนให้เข้ากัน ปิดเตาจ้ะ หอมมากๆ ตักใส่ถ้วยได้เลยจ้า เสร็จแล้วฟักทองหรือว่าบักอึก็บ่เละเกินไปนะจ๊ะสูตรนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ซิมแล้วก็แซ่บแซ่บนะจ๊ะ ปรุงรสตามใจเฮามักได้เลยจ้า พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า